เอ่อหุ้ย อ๋อไม่ใช่โหมดแบริออนนะครับ ยังทำไม่ได้นะยังทำไม่ได้ อ่า คุไนของมินาโตะนะครับ ซึ่งมันใช้ Ender Pearl ผมคิดว่าน่าจะมีผลบ้างแหละ เอาละฮะท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการTOKUNGครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ใน อี พี ที่แปด นั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้ที่ว่าผมมาจริงๆอ่ะ part เนี้ยมันไม่มีอะไรแล้ว คือผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรแล้วไง เพราะว่า เอ่อแร่ Netherite เราก็ยังไม่ได้หาเลยจริงไหม แต่ว่าน่าจะหาช่วงที่แบบผมไปเล่นหลังเกมแล้วหาดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าหาในคลิปอ่ะน่าจะใช้เวลานานนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ผมก็คิดได้ว่าผมจะมาล่าสัตว์หางที่เราได้จากแก๊งอาคาสึกินะครับ หรือแสงอุสานั่นเองนะฮะก็จะมีเอ่อเนี่ยฮะ เอ็ม สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ เอ็ม สี่สิบสอง เอ็ม สี่สิบสาม
เอ็ม สี่สิบสี่ครับสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า ครับ
จะมีทั้งหมด เก้า ตัวนะฮะสำหรับ เก้า หางตุ้ยสำหรับสัตว์หางนะครับผมมีทั้งหมด เก้า ตัวนะฮะก็จะเป็นชูคาคุ มัทาราบินะ
อิโซบุนะฮะชุดซุนโกคูนะครับอันนี้อ่าโคคุโอ
อันนี้เอ่อ อะไรนะนะ ชื่ออะไรแล้วผมจำไม่ได้ เดี๋ยวดูแป๊บ เดี๋ยวนี้ผมจะมาตีสัตว์หางโดยการที่ผมจะใช้เนตรของชิซุยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าเนตรวงแหวนเอ่อกระจกเงามือบุปผาเนี่ยมันพอมันแบบมันพอดีพอดีอะครับ มันสมเหตุสมผลดีนะครับไม่แบบมันไม่เวอร์เกินไปไม่กระโดดสูงไม่เร็วเกินอะไรประมาณนี้ฮะโอเค อย่างแรกเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเราต้องใส่เนตรก่อน <laughs> ไก่ต้องใส่เนตรก่อนอ่ะ เราทำ อุ้ยเสียงเกมดังแฮะ เสียงเกมดังจัดเลยท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ตัวแรกครับ เอ็ม สี่สิบเอ็ด ชูคาคุครับผม โป้ง นี่มันก็จะเป็นสัตว์หางหนึ่งหาง นะครับมันจะหนีไปไหนแล้วเออนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตีอยู่เลย แต่อ่าเรียบร้อยครับ เราก็จะได้จักระชูคาคุมา ถือว่าผมเป็นถือว่าเป็นการฟาร์มสัตว์หางไปในตัวด้วยเลยนะครับ โอเค ตัวต่อไปครับสำหรับมาทาตาบินะครับ เออโอเค เรียบร้อยครับสำหรับมาทาตาบินะครับสองหาง เรียบร้อย บอกแล้วว่าฟาร์มแป๊บเดียวครับท่านผู้ชม แต่ว่าต้องรอเลือด regen ก่อนเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวตาย โอเคครับมาตัวต่อไปครับอิโซบุสามหางครับ ซึ่งใน part แรกเราก็เห็นแล้วนะว่าตัวมันบักเอกครับ ตัวมันใหญ่มากฮะ คือตัวมันใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยอะฮะ ดูดิ ตัวมันใหญ่มาก ตัวมันใหญ่จริง ใหญ่มากครับ มันแบบ โมเดลเขาทำตัวตัวมาใหญ่อ้าว เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูโอ้ตายไวเกิน <laughs> อยู่ๆตายอะไรครับเนี่ยโอเคครับสี่หางครับซุนโกคูอันนี้ผมไม่เคยเห็นโมเดลเขานะไหนลองดูซิประมาณไหนเอ่ย เฮ้ยตัวมันก็เท่อยู่นะเท่อยู่ครับเท่อยู่โอเค เอ้า ตัวอะไรวิ่งตัดหน้าวะ <laughs> ตายเฉยโอเค ได้แล้วครับสำหรับจักระของซุนโกคูหรือสี่หางนั่นเองต่อไปครับโคคุโอ ห้าหางครับมาตีห้าหางโชว์ห้าหางนี่ผมไม่เคยเห็นแฮะดูหน่อยสิ ห้าหางหน้าดูเบี้ยวๆนะ <laughs> ห้าหางหน้าดูเบี้ยวๆนะเออก็โอเคครับก็ถือว่าดีนะครับไป ตายตายแน่นอนเรียก อ้าวติดไฟติดไฟ ติดไฟติดไฟเจ็บไปดีตายเรียบร้อย โคคุโอได้มาแล้วนะครับ เออนี่ไงมันก็จะมีชื่อบอกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวหกหางนี่ชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ เรียบร้อยครับตาย ไซเคนนะครับสำหรับหกหางต่อไปครับเจ็ดหาง ถ้ามันบินได้นะท่านผู้ชม มันเท่มากแต่ว่ามันบินไม่ได้ไงอุ๊ยอุ๊ย ปุ๊บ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 เรียบร้อยครับสำหรับโชเมหรือโจเม เออผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> โอเคตัวต่อไปครับเอ่อ แปดหางนะครับกิวคิ ใช่ไหม ใช้เผาไปก่อนเลย แปดหางครับกิวคิอ่าผมไม่เคยพลาดนะสำหรับเรื่องสัตว์หางเนี่ยไปเก้าหางครับพี่คุ แล้วดูดิผมเคืองอ่ะทำไมพี่คุตัวนิดเดียวเองอ่ะ หมดแล้วนะครับสำหรับ quest ทั้ง เก้าตัวนะครับโอเคก็ครบแล้วนะครับสำหรับจักระ นะเดี๋ยวขอไปตีซามูไรแป๊บหนึ่งจะเอาเหล็กด้วย เดี๋ยวเอ่อ เรามาอัปเกรดจักระต่อดีกว่านะมีอะไรน่าสนใจให้ทำเยอะแยะครับผม ซึ่งจักระของโชเมเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันจะอัพต่อได้นะแต่ว่าต้องมีบอลหกวิถีอ่ะทำไม่ได้นะครับอืม คือ เอาจริงๆนะ สองหางเกิดเยอะสุดนะครับจากตารางที่ผมเห็นเนี่ยไอ้นี่ไม่นับนะไอ้นี่คือที่เราได้มาจากต้นเกมนะครับไอ้แถบแถบบนอ่ะไอ้แถบที่สองอ่ะคือเราได้มาตอนต้นเกมถูกไหมแต่ว่า ถ้าให้นับเป็นตอนนี้ก็คือสองหางเกิดบ่อยสุดนะครับรองลงมาเป็นพี่คุเอ้ยไม่ใช่รองลงมาเป็นชูคาคุนะครับแล้วก็พี่คุนะครับกับสามหาง นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองดูวิธีการ craft หยินหยางกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะลอง craft เอ่อของใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วมาดูกันซิว่ามันจะมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับโอเค มา เนตรวงแหวนผมจะยังไม่อัปเกรดนะ เฮ้ย หรือว่าเราทำเนตรสังสาระ เอาไหม <laughs> เอาไหม เออ ทำเนตรสังสาระดีกว่าไหม เนตรสังสาระมันจะมี ไอ้นี่ ทำได้นะครับหนึ่งอัน แล้วก็ ทำเนตรวงแหวนมาก่อน อ่ะ แล้วก็อัพเป็นสองจุด แล้วก็เป็นสามจุด พอเป็นสามจุดเราก็จะทำเนตรสังสาระได้นะครับ พอทำเนตรสังสาระได้ มันก็ จะสามารถอัปเกรดได้หนึ่งขั้นก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ซึ่งเราต้องมีเอ่อเนตรสีขาวแล้วก็อัปเกรดเป็นอักขระคามะ เดี๋ยวถอดก่อนเดี๋ยวหาย ใส่ปุ๊บ อ่ะ เราก็จะได้สอง skill พิเศษนะครับ มันจะเป็น skill ดึงแล้วก็ skill ดึงแล้วหล่นลงมา ไม่งงใช่ไหม เออแบบดึงแล้วหล่นลงมา เออ มันก็จะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวขอเก็บเนตรก่อนนะฮะ เรามาอัปเกรดต่อครับ ก็จะต้องอัปเกรดเนตรสีขาว ซึ่งเราต้องทำเนตรสีขาวก่อน ทำเนตรสีขาวเสร็จอัปเกรดให้เป็นเนตรสีขาวที่มีเส้นเลือดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเนตรโจกัน พอเป็นเนตรโจกันเสร็จต้องเป็นเอ่ออัคระคามะ พอเป็นอัคระคามะเสร็จต้องมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นเลเวลสามนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นจักระ ลินเนเอ่อ โด โดราโด อะไรสักอย่างอ่ะ มันจะเป็นเนตรสีเหลืองนะครับ มันจะเป็นที่ เอ่อใน The Movie ของโบรุโตะนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ให้ strength มา โอ้ เอาโอเคครับ ถือว่าเนตรก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าดี อ่ะ มีอะไรที่เราอยากจะทำอีกไหม เรามาดูกันนะครับ อืม อ๋อ เออ ผมอยากทำโหมดเซียนงูมากเลยอะ เซียนงูของเอ่อโอโรจิมารุอะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่า เราต้องมีสีเขียวห้าอัน นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่พอ ทำเพิ่มครับ ห้าอัน เออ มันพอแล้วนี่หว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด อ่ะ ทำเกินๆมาก่อนนะครับ เฮ้ย เอ้ย เราก็สามารถทำเป็นไอ้นี่ได้นี่หว่า แล้วทำไมผมทำไอ้นี่ไม่ได้ อ๋อ ไม่พอ นี่ฮะ ทำโหมดเซียนงูได้นะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ อะไรอ่ะ มันเป็น เอ่อ ร่างฉลามของคิซาเมะนะครับ อืม หรือว่า แต่ว่าเราทำเบียวคุกันไม่ได้ นะครับ เบียวคุโกไม่ใช่เบียวคุกัน เออ เอ่อ เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ โหมดแบดิออนนะครับ ยังทำไม่ได้นะ ยังทำไม่ได้ นะครับ อืม เอ้ย นี่ไงหยิน อ๋อ อ่า เดี๋ยวผมขอทำหยินก่อนนะ คือผมขอข้าม ข้ามเนื้อหาก่อน ขอ ขอทำหยินก่อนนะครับ ไอ้สีเขียวๆทำไมมันไม่โผล่มาวะ นี่ ขอทำหญิงก่อน ขอทำหญิงก่อน เออ แล้วก็เอาไอ้นี่มา เอาอยู่ <laughs> อยู่กับตัว เราขาดอะไร อ่า คาถาดินนะครับ คาถาดิน คาถาดิน โอเค ต้องสองอัน คาถาดินมาปั๊บ แล้วเราก็จะได้บอลหกวิถีครับผม นี่ เรียบร้อย หนึ่งลูก โอ้โห เราต้องทำอีกทั้งหมดแปดลูกครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย ดูที่ทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจาก เอ่อ เอาไปคราฟนะครับ เนี่ย จะเป็นอาวุธนะครับ แล้วก็เป็นร่างเซียนหกวิถีของสัตว์หางแต่ละหางนะครับ ซึ่งเป็น เอ่อ อะไรอะ เป็นฟังก์ชันที่ เอ่อ ทางทำ add on เขาทำเพิ่มขึ้นมาครับ เพื่อแบบให้ได้อรรถรสในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ขอชื่นชมในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ ทำดีมากนะฮะ ถือว่าแบบไม่ทำให้คนเล่นเกมแบบเบื่อจนเกินไปนะฮะ โอเค ซึ่งมันมีอีกอันนึงที่ผมอยากทำนั่นก็คือโหมดเซียนงูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโหมดเซียนงูนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เรามาถึงโหมดไหนแล้วที่เราอยากได้นะครับ จะลองดูนะครับ Eye Snake อ่ะ โอเค ได้ Eye Snake ครับ ลองดูดิ ปุ๊บ ให้ Strength มา ห้า ครับ การโจมตีแล้วก็จะเป็นลูกตา โอโรจิมารุนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค มีอะไรต่อที่เราสามารถอัพต่อจากเนตรนี้ได้บ้าง ก็จะเป็น อ่า โมโดเซนินดาโก อะไรสักอย่างอ่ะ มันเป็นเหมือนโหมดมังกรแล้วฮะ เริ่มเข้าสู่โหมดมังกรแล้ว อ่ะ เราก็จะอัปเกรดต่อครับ แปด อันใช่ไหม ปึ๊บ แปด อ่ะ อัปเกรดต่อครับ ปึ๊บ อ่า ใส่ครับ ปึ๊บ อ๋อ มันจะเป็น อ่า เหมือนคาบุโตะนะครับ ที่ว่าจะ อ่า มีงูออกมาจากตรงท้องอะฮะ ที่ว่าเป็นช่วงก่อนสงครามนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ซึ่งมีอีกโหมดหนึ่งที่ผมอยากลองนะครับ อยากลองมั่วซั่วไปหมดนะวันนี้ แปด อัน เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ หก เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด หก สาม เก้า แปด เจ็ด สอง เก้า เก้า ไม่พอนะครับ ไม่พอ งั้นมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจสำหรับ add on นี้ สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ อ่า ขอ stick stick ไม่มีเลยเลย เดี๋ยวนะ stick จะไม่มีจริงดิ stick จะไปไหนหมดวะ โอ้โห stick ไม่มี อะไรครับเนี่ย ทำใหม่ก็ได้ครับ ไม่ง้อ อ่า ส อันนี้แล้วก็เหล็ก มีเหล็กใช่ไหม พอเหล็กเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอา Ender Pearl มา โอเค เอาโอ้โห เผลอโยนของ เก็บของก่อน เก็บของก่อนนะฮะ แม้ของมันเกลื่อนช่องเก็บของนะครับ โอเค มา เรา craft เอ่อ เราก็จะ craft stick ออกมาก่อน นี่ แล้วเราก็จะได้คู่ในนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งคู่ในทำอะไรได้ มาดูกัน ปาไม่ได้ คู่ในปาไม่ได้ ท่านผู้ชม คู่ในปาไม่ได้ ตีได้อย่างเดียว โอ้โห แล้วคุณนายอยู่เหมือนลูกตุ้มมากเลย <laughs> มา มีอีกแบบหนึ่งนี่ มันเป็น อ่า คุณนายของมินาโตะนะครับ ซึ่งมันใช้ Ender Pearl ผมคิดว่าน่าจะมีผลบ้างแหละ เออ นี่มันต้องแบบนี้ ไหนลองลองใหม่ดิ ฟุ๊บ ไปไหนแล้วทีนี้ อ๋อไม่ออกเว้ยรอบนี้ไม่ออก นี่โคตรเท่อีกรอบหนึ่ง เออ ดีแบบนี้นะครับ อือหือ ประยุกต์การใช้สอย Ender Pearl ได้น้อยลงนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ โอเค เก็บของครับ เก็บ stick นะครับ stick ผมมีไม่มีจริงดิ ผมยังอึ้งเลย stick ผมหายไปไหนหมดวะ แล้วก็เก็บเหล็กครับ อ่ะทำไมอ๋ออยู่นี่ อ่า โอเค มีอะไรให้ผมอัปเกรดต่อครับ part นี้อัปเกรดยาวๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นหลังไมค์แล้วก็น่าจะได้เล่นอะไรเยอะแยะมากขึ้นนะครับ ไอ้นี่ผมขาดสองลูกก็จะได้เป็นชาคุโจโอบิโตะนะครับ หรือเป็นเอ่อชาคุโจมาดาระนะครับ โอเค หรือเราจะทำเอ่อไม่พอ <laughs> ถ้าเราทำอันนี้ไม่น่าพอนะครับ เก้า สอง สิบ เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม สิบเจ็ด เก้า สี่ สิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า เราได้แค่ยี่สิบหก ไม่พอครับ ยังไงก็ไม่พอ โอเค ก็เอาเท่าที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูอันนี้สิ เออ แล้วก็คัมภีร์นี้ก็ยังไม่ไม่มีที่ทราบสาเหตุนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ โอเค นะฮะ สำหรับ part นี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เน้นหาของอะไรเพิ่มเติมนะครับ พวก อ่า แร่ พวกแร่ อ่า Netherite นะครับ อะไรพวกเนี้ย คือเรายังไม่ได้หานะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำเหมืองแบบขุดลงไปยาวๆหาอะไรพวกเนี้ยนะครับ ส่วนฟาร์มบีทรูท ทุย ฟาร์ม เอ่อ Nether wart เราก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวเราจะเราจะมาทำใน part หน้านะครับ คือเราต้องทำหลายๆอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็เป็นทางเดินใน Nether นะครับ เพื่อเดินไป เอ่อ ไปไหนนะ Nether Fortress ครับ เออ เดินไป Nether Fortress แล้วก็ทำทางเดินไป Stronghold นะครับ เพื่อที่จะทำให้การเดินทางมันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็โอเคสำหรับ part นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก่อนเปิดเทอมเนาะเออโอเค ก็ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่วู้